เอาเลยครับเชิญเลือกครับคุณผู้ชมครับเชิญเลือกกันเลยครับผมนะ กูจะเอาที่เหลือ กู mage อีกแล้วเหรอ mage <laughs> กี้ก็ได้ว่า ไม่มีใครมา mage เลยเหรอ ป่าไม่มีด้วยอาฮ่ากูป่าก็ได้สัตว์เอ้ย แต่เขาเป็น อ่ะกูป่าก็ได้ นะฮะป่าก็ได้นะ แต่อย่าลืมว่า นะครับเราเห็นว่า มีคนขอ อาซึนะ ร่างสองใช่ไหมแต่ขอโทษนะผมคิดว่าโอ้โห ผม คิดว่าผมจะมีเหรอ คำตอบคือก็จัดดีครับมาเลย ได้เลยครับผมจัดมาใหญ่เสียนะร่างอัลติเมทเทพสเตเชียนั่นเองนะ บอกเลยว่า คนเล่นไม่เทพ แต่ skin เทพนะ บอกเลย แม่งเน้นอันนั้นนี่ว่า ว้าว ว้าวว้าว ชีหายละ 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 นครเดมันชัน โลตันชีหาละ แล้วก็ดูนะฮะว่ามีฟอร์เรนตัวตึง offlane นะฮะ แล้วก็มีอาญานี่คือตัว sup แบบ กูซุมหัวอย่างเดียว กูยุมหัวอย่างเดียวกูไม่ต้องทำอะไรกูกด skill อย่างเดียวไม่ต้องเดิน กับวีล่าตัวชุดทีเดียวแตก
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ไม่อยากยินดีเท่าไหร่นักนะฮะกับการที่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พวกมึง <laughs> เล่นกับกูอย่างนี้
再コンバートの可能性を残すためにも消耗戦は避けたい。
แล้วกู จะเอาอะไรแดก <laughs> โอ้ว้าวว้าว เต๊ะ คิดได้กันเลย มา ช้าหน่อยแต่เก็บนะ ช้าหน่อยแต่ว่าฟาร์มนะ
たとえ1000 年だって長くないよ。
ผมว่าผมเน้นแต่ฟาร์มดีกว่าว่ะเพราะว่า
君と一緒なら。
แม่งตัวตึงชิบหาย อาญามึง damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่า ฝั่งเราอ่ะ อย่าจ้ะ มีฤทธิ์ด้วยอย่างเทพอย่ามึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงจะมาให้ได้เลยใช่ไหมมึงจะได้เลยมา เอามาดิมาดิมาดิ เดี๋ยวขอไปนี้ก่อนแล้วกันเอา
みんながいれば大丈夫。勝てるよ。
เพื่อน ได้ใช่ไหมหยานเพื่อน นายได้ใช่ไหมเพื่อน บอกว่านายจะทำให้เรา แตก <laughs> ไม่มีใครเลนกลางเลยครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เป็นนิมิตหมายที่ดีขอโทษทีเพื่อนที่เอาบัฟไป
頑張ったね。悲しいこと、
อ้าวชิบหายแล้ว
辛いことがいっぱいあっただろうけど、
โดนเหมือนกันนะเราหยาน
君はできる限りのことをしたんだよって。
มีชอบแบบ เวลาโค้งมีฤทธิ์มากอะ skill หนึ่งอะมีฤทธิ์ด้วย เนี่ยมีฤทธิ์ด้วยนะนะนะ เนี่ยมีฤทธิ์ด้วยอะโอ้โหถ้าแบบ
この体が倒れるのは
มี skin อะไรอีกตัวนะโอ้โหอย่างชอบอะ
心が折れた時だけ。
แต่เสียดายที่
なら、私は永遠に立ち続けられる。
เขาไม่เอา มันลงมาแล้วนะ ถือว่า skin นี้ถือว่า หายากเลยล่ะ อะจะไปไหนจะไปไหนเหรอจะไปไหนเหรอจะไปไหนเหรอจะไปไหนอ่ะโอ้ โอ้โอ้โอ้จะไปไหนเหรอจะไปไหนเหรอเอ้ย
An ally has been defeated.
หยานหยานหยานกลับมาก่อนกลับมาก่อน หยานหยาน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กลับมาก่อนหยานใจเย็นใจเย็นหยานใจเย็นใจเย็นใจเย็น
An ally has been defeated.
ใจเย็น หยานใจเย็นนะเพื่อนนะเรารู้ว่านาย เก่งขนาดไหน แต่นายใจเย็นก่อนนะเพื่อนนะเรารู้ว่าแกนายเก่งเพื่อน มึงใจเย็นก่อนหยานมึงใจเย็นก่อน กูป่ายังไม่เก่งกูไม่เป็นที่ช้ำป่าเนี่ย กูไม่เป็นป่า
みんながいれば大丈夫。
โอเค
勝てるよ。甘い。
มันมีใครมาบอลเลนมา บาดองนะปาดองนะปาดอง มาดิมาดิมาดิมึงมาดิมึงดิ
An enemy has been defeated.
มาดิมาดิ มา
再コンバートの可能性を残すために
เออมา ไม่ไปไม่ไปไม่เป็นไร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 อย่า
消耗戦は避けたい。逃がさない。
ไม่เอ้ย ไม่เอ้ยช่วยด้วยกันนะช่วยด้วยช่วยด้วย อย่าตามกูอย่าไอสัตว์อย่า เหี้ยจะตามกูมาเหรอ เย้ย แม่งจะตามกูมาเลยไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยแม่งมึงยังก็จะตามกูมาให้ได้
An ally has been defeated.
โอ้ลีชิต
頑張ったねって。
การบาตเนคิริตะคุน
悲しいこと、辛いことがいっぱいあっただろうけど、
อย่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
君はできる限りのことをしたんだよ。
วีล่ามึงก็จะเอากูให้ได้เลย จ้าเอ๋ ดักไม่มีดักไม่มีไปมั้ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
たとえ1000年だって長くないよ。
กูตีได้ไหม
君と一緒なら。
กูตีได้ไหม กูอยากได้ดักขอบคุณมากยานช่วยหน่อย โอเคโอ้โหโอ้โห โอ้โหได้ครับได้มึงโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่ง
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
ขอบคุณเหลือเกิน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แม่ง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
จะเอากูให้ตายให้ได้แต่แหยังจะมีลูกเล่นเก่งเหลือเกิน
大丈夫。絶対にここまで敵は通さないから。
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
บอกเลยว่าตัวตึงอ่ะ
甘い。いける。
ไม่ใช่ฟอร์เรนนะผู้ชม
An ally has been defeated.
ครับ อย่าจะตัวตึงเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ได้ไหมอะได้ไหมอะได้ไหมอะ ได้ไหมอะ
いい感じ。
ได้เปล่าได้เปล่าสองไม้สองสองไม้สองแตกไม่แตกแตกไม่แตกไม่แตก
チャンス。
เอลซูเป็นปะวะไม่รู้ว่า
チャンス。
มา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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อุ้ยเกือบ
みんながいれば
อะไรอะอะไรอะ
大丈夫、勝てるよ。
อะไรอะ อะไรเลยอะไรเอ่ย อะไรมึง อย่าด่าเพื่อนไอ้สัตว์เอ้ย
逃がさない。
ไป แม่งเอ้ย
You have been defeated.
อ้าวแล้วเทลมึงไม่เข้ามาโอ้โหเกือบเกือบเกือบ ความเกือบนี้
โจมตี
เฮ้ย
คาเฟนี่
An ally has been defeated.
แม่งเอ้ย โอ้กูละ เนี่ย
大丈夫。
พอพวกมึงเริ่มด่าเนี่ย
絶対にここまで敵は通さないから。
แม่งจะไม่เป็นงานแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูกราบละ กูกราบละ กูป่าไม่เป็นกูขอร้องกูกราบละ
再コンバートの可能性を残すために
กูกราบละ
消耗戦は避けたい。
กูกราบละกูป่าไม่เป็น กูกราบละกูกราบละไอสัตว์เอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มึงก็จะมีปัญหาเรื่อง อะไรกันนักกันหนา
An ally has been defeated.
น่านไงน่านไง
Your tower has been destroyed.
น่านไง
Your team has destroyed a tower.
น่าน ไงไม่มีใครพอมึง
辛いことがいっぱいあっただろうけど、君はできる限りのことをしたんだよって。
กูละปวดหัวชิบหาย
An ally has been defeated.
พอมึงไปอย่างนี้ทุกที
Shut down.
เป็นอย่างนี้ทุกที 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 ตายกูตาย
Enemy double kill.
Good day โอ้ยหยานสู้เพื่อนหยานสู้ชิวชิบหายเลยอ่ะ โอเคอุ้ยแม่งเอ้ยหยานยัดยัดยัดไปเลย แม่งหยานอย่างเทพอ่ะแต่ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดเฮ้ย
An ally has been defeated.
เกือบแล้ว เพราะว่าไม่น่ารอดอ่ะ ไม่มีใคร
大丈夫。絶対にここまで敵は通さないから。
เทลยังมีหน้าที่รู้บ้าง ว่า
Your team has destroyed a tower.
กูควรที่จะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เล่นป้อม เข้าใจไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
ให้ทีมชนะแล้วกันนะพวกมึง <laughs> แม่งเอ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มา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  ไปแล้วไปแล้วมานี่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 มานี
You have defeated an enemy.
่ เขาเรียกว่าไม่ได้ร้ายเขาเรียกว่าการทำงานกันเป็นทีมยังไงล่ะ
甘い。あり がとう。なんて お礼を言ったらいいか。
Your team has destroyed a tower.
เก่ายังไม่ได้ลาดเขาเรียกว่าการทำงานเป็นทีม โอเคไปไปไป
Dragon and Slayer have evolved.
ไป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  เอาเลยสัตว์แม่งไม่ไหวแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ต้องเอาละคืออย่านะโอ้โหขอบคุณฟอร์เรนไอสัตว์ฟอร์เรนมาทำไมมาทำไมก่อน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 
Enemy bloodbath. You have been defeated.
มึงเอางี้เหรอ มึงเอางี้เหรอเพื่อนได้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไอสัตว์
Holy Dragon has been defeated.
ไอสัตว์เอ้ย ติ้วไปหนึ่งติ้วไปสอง
An enemy has been defeated.
โอ้ตายแล้ว ผมต้องรู้สึกยังไงก่อนกับ การมั่วเลนขนาดนี้
Double kill.
โอเคอะกดได้
โหดเกิน
โหด
Triple kill.
โอเคงี้คุยได้อยู่นะฮะ
大丈夫。絶対にここまで敵は通さない。
Shut down. Shut down.
หรือว่าคุณขอร้อง
Assisting.
อย่าให้เล่น skin นี้เราก็จัดให้
甘い。
นะครับ FC เนี่ยถ้า FC ไม่บอกผมไม่ยอมทำนะเนี่ย
チャンス、いい感じ。
นะ บอกเลยว่า ทำได้ FC เพราะ เรามี skin อยู่แล้วไง <laughs> โอ้ย
An enemy has been defeated.
น่ารักที่สุด
สวย
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่ามึง
An ally has been defeated.
อย่ามึงอย่า ไอสัตว์เอ้ย โอ้ย
You have been defeated.
เกือบแล้วว่า ถ้าแม่งไม่มาสามมึงนี่เกือบไปแล้วนะ โอ้โหได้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 มันต้องการอย่างนี้ใช่เปล่าเอลซูจะซูมแล้วนะไม่โดนอีก <laughs> จะซูมแล้วนะ ไม่โดนครับพี่น้องไฟนี่มีใครอยู่ด้านหลัง หรือเปล่าโดนตุ๊บไปหนึ่งโอ้ โอ้โดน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  รับไปซะ รับไปเลย เอาบัฟไปเลย
大丈夫。
กูไม่เอา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
絶対にここまで敵は通さない。
Your tower has been destroyed.
เพราะกูไม่ได้ใช้ ครับผมไม่ได้ใช้ MP
An enemy has been defeated.
เนี่ยกูต้องมา นู่นมานี่มานั่น
再コンバートの可能性を残すためには消耗戦は避けたい。
แยกดันหน่อยแยกดันหน่อย
甘い。
อ่ะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ ตายแล้ว
An enemy has been defeated.
ตายแล้วโอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่
Double kill.
เหลือสองอยู่นู่นหมดเลยอยู่นู่นหมดเลย
An ally has
อ้าวไอ
体が
been
สัตว์
倒れるのは
defeated.
心が折れた時だけ。
มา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 
なら
มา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 
私は永遠に立ち 続けられる。
An enemy has been defeated.
เอ้ยสี่ไปกันสิมึงเข้าไปก่อนโอ้ยสัตว์มึงไม่ยอมเข้าเลยไอ้
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยสัตว์ คลิปได้โปรดมึงเข้าไปหน่อยเหอะ
たとえ1000年だって長くないよ。
เปิดเข้าไปหน่อยเออได้โอเค
君と一緒なら。
โอ้ตายว่าคลิป กูจะด่าคลิปมันด่าคนเล่นดีวะเนี่ย ว่าพวกมึงจะเข้า ไอ สัตว์
Your team has destroyed a tower.
เขาแบ่งกันไปแบ่งกันมาแล้วเขาแบ่งกันได้ดีนะเรา
みんながいれば大丈夫。勝てるよ。
อะไรนะฟอเรน ฟอเรนไปไหนสัตว์
Onslaught. Shut down.
ไปไหน เฮ้ย ไปไหนวะรอกูด้วยอย่าให้มาอย่าเอ้ย กูแตก
You have been defeated.
กูแตก กูแตกอ่ะ เอ้ยโอ้โหโอ้โห
Enemy double kill.
เนี่ยต้องขอบคุณยุ้ยกระหยานะถ้าไม่ได้ยุ้ยกระหยานี่คือ แม่งทีมแม่ง ระเบิดเลยอ่ะ เพราะมันมีแครี่2ตัวไง และมีโอ้โหแตกชุดเดียวคือแตก
Enemy ultimate.
ชุดเดียวคือแตกผู้ชมครับแตกในเลย โอเคเอาโอ้โหหยาน สู้ชีวิตชิบหายเลยหยานนะ เอ้ยจะถอย
ถอย
大丈夫。絶対にここまで敵は通さないから。
ได้จับ ได้จับกูมาแล้วสัตว์แม่ง
Your team has destroyed a tower.
เออมาตีกูอย่าตีป้อมขอร้องโอเคเด็กดีเด็กดีเด็กดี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 นะเด็กดีเหลือเกิน
再コンバートの可能性。
แม่ง
やった。
มึงเอากูไปปะเนี่ยโอเคกูได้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 โอเคโอเค
Enemy onslaught.
ไอ้สัตว์
Slayer has been defeated.
มันเอา dark ไปด้วยเฮ้ย
Shut down.
มา
Ultimate.
น่ารัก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 ที่สุด
キリト君に言ってあげたい。
น่ารักที่สุด เฮ้ย
頑張ったね。逃がさない。
คิโตะสู้ๆเขาในคิโตะ ไม่ได้ทันจิโร่อะ <laughs> ใช่ไหม ทันจิโร่ซัง สู้ๆนะทันจิโร่ ทันจิโร่คุง ไอ้สัตว์
この体が倒れるのは
มึงมาหากูป่ะ มึงมาหากูป่ะ
心が折れた
ฮะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
時だけ。なら
กูจะล่อก่อนมึงมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าเทสเตเซียกำลังจ้องมองคุณอยู่
私は永遠に立ち続けられる。
<laughs> เอออย่าฟอเรนฟอเรนฟอเรนฟอเร
Onslaught.
น
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หาตีกูเลยตีกูเลยกูยอมไม่ตียอมไม่ตียอมไม่ตียอมตียอมตียอมตีโอเคโอเคไม่มีใครอยู่กูเก็บ stack ก่อนละมึง เออได้เลย
Has been destroyed.
มามะมามะไปไหนรอกูด้วย
ป้อมในของเรา
อย่าเมินเทพ
ถูกโจมตี
たとえ千年だって長くないよ。
เจเซียงกูนะ ดาร์ก ไอ้ดาร์กอย่าเมินกู
君と一緒なら。
อย่าเมินกูอย่าเมินกูกูคือเทพเจเซียกูกำลังกางปีกปีกกลางเหินไปไม่มีวันแผ่วไป ไอ้สัตว์เอ้ย
甘い。
ดูเด็กรักทะยานโลดไปเนี่ยมันปีกกันนะพี่ปีก
再コンバートの可能性を残すためにも
แม้จะสาหัสจะหนักหนาก็จะไม่ท้อไม่ท้อจะขอเดินหน้าไป
消耗戦は避けたい。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ได้เลย ปะติวปะติว
キリト君に言ってあげたい。
คิดแต่คงกันบัตเน่กันบัตเน่คิดแต่คง
頑張ったねって。悲しいこと、辛いことがいっぱいあっただろうけど、
เกิดแบงที
君はできる限りのことをしたんだよ。
โอ้ยตายแล้ว
Ally has been defeated.
ตายเลยสัตว์ตี้เลยเหี้ยเอ้ย อะไรอะไรอะไร
You have defeated an enemy.
มาทำไม ฟอร์เรน ยินดีต้อนรับปีกกลางเหินไป
An enemy has been defeated.
ไม่มีวันแถวไป ผมชอบตอนแบบกลางปีกอะ ตอนใช้อติอะ
みんながいれば
โอเคจงส่องสว่าง
大丈夫。勝てるよ。
ส่องแล้วส่องอีก
Your team has destroyed a tower.
ส่องแบบใด ส่องแบบใด ปีก
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
ขอป้อมได้ ไหมอะ
ได้เลย
ได้เลยสัตว์ ไปไปลัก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 
たとえ千年だって長くないよ。
เดี๋ยวเราปีกกลาง
君と一緒なら。
ปีกชูปีกปีกกลาง <laughs> ชอบปีกมากเลยปีกอาสนะใช่ไหมแบบเป็นปีกกับอะไรใช้อันตีอะ
いける。
เซอร์นี่คือ ชูฮูฮู ฮูปีกกลาง <laughs> ชอบแบบสยายปีกมากเลยอาสนะ น่ารักที่สุด ไอสัตว์อย่ามาล้อเล่นกับกู
ありがとう。なんてお礼を言ったらいいか。
อีกกันเนี่ย เราได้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 ไม่ต้องห่วง
An enemy has been defeated.
เทพเจเซียจะเป็นผู้คุมชัยให้พวกเรา
これは
ไปสู่ชัยชนะอันสุดยอดเองเราปี กลาง
An enemy has been defeated.
An ally has been defeated.
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น ป้อมไหมป้อมไหมป้อมไหมล่ะป้อมเอ้ยใจเย็นใจเย็นไอสัตว์มาทำไมมาทำไม
再コンバートの可能性を残すために
มึงมาทำไมปีกกลางหำไปไม่มีวันสบายส่วนหลักๆทะยานรอดไปไอสัตว์เอ้ย
消耗戦は
Enemy ultimate.
ชัดเอ้ย
Ultimate.
ขอโทษด้วย
แต่ว่าเล่นบอลกับเล่นกลางจะเด็กแล้วน
Bloodbath.
เลนดัก
ะ
ระวังด้วย
เทล เอลซู
Your team has destroyed a tower.
มึงแครี่ ช่วยยิงหน่อยคีปสู้ๆเอาเลยเพื่อนเดี๋ยวลายตัดตานไปหนึ่งหยานโอเคโอเค รับรองคราวนี้
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ชนะแน่ๆแล้ ว
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
super creep จะปล่อยไปยังลานกลาง
Your team has destroyed a tower.
โอ้ เราแบบ ชิวๆแล้วท่านผู้ชมครับชิวๆแล้ว ดูเน็ตผม ping 9 300กว่าโอ้โห ยิงเข้าเปล่าเราอ่ะ เทสเตเซียมาแล้วค่ะ
大丈夫。絶対にここまで敵は通さないから。
หมุนอิคิคาลิสค่ะคุณต้องค่ะ ปีกกลางเหินไปเลยค่ะ
甘い。
ถูกต้องอ่ะกูขอละกูขอละ ชอบจริงเลยแบบอันตีแล้วมีปีกงอกอ่ะอย่างชอบแบบปีกเพิ่มหน่อย เท่ชอบปีกมากอ่ะ อย่างเทพอ่ะ ปีกแล้วเป็นปีกกลางเหินไปไม่มีวันสบาย ดันเล่นดันเล่นดันเล่น
An enemy has been defeated.
เออ
Dominating.
ดอมินีดิ
Shut down.
この体が倒れるのは
อะไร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 มาดิปีกปีกปีกกูอยู่นี่ปีกกูอยู่นี่ปีก
心が折れた時だ。
Onslaught.
ปีกปีกปีกกลางเข้าไป
An ally has been defeated.
ไม่มีวันทบาย
You have defeated an enemy.
ด้วยแรงรักที่ยานลอดไปแม้จะสหัสจะหนักหนาเอาช้าหน่อย วอหน่อย
Shut down.
แค่มีปีกอย่างเท่เลยอะ อย่างเท่เลยอ่ะมีปีกอ่ะ
Victory!
คริตคุงกันบัตเน่ <laughs> ไม่หยานก็ยุย สองยอ ยอยอหยานยุย ไม่สองคนนี้แหละ ถ้าเอลสูกับเทลได้นะกูแบบโอ้โห what the fuck <laughs> กดไลค์กดไลค์ให้กดไลค์ให้กดไลค์ให้ ว่าผมเป็นคนเดียวที่แม่งไม่ได้ไอ้นั้นเลย มึงจะมาหนึ่งหนึ่งกูเหรอ เหรอเดี๋ยว มันใครวะทุกคนมันใครวะ อรุโตะใครวะหยานโอเค งั้นกันโอเคแต่ยังไม่ได้ตอนนี้นะเพราะ ดูสกอร์ผม ขอขนาดนะเพื่อนนะ34ต่อ28แต่ คนอื่นช่วยแต่ผมอ่ะช่วยไม่ได้กูป่าไม่เป็นนะเข้าใจเปล่า นะโอเคผมกับสกอร์ที่ ไว้ข้างหน้าแล้วกันนะ โอเค นะ 10.3 คนอื่นเขา10หมดผมไม่ถึง10คาเฟนี่นี่กับวีล่านี่อีกฝั่งนี่คือแบกมาก นะแล้วก็เฟรนิโน่นี่คือจะเข้าอย่างเดียวเลย นะฮะโอ้โห ออกของแบบต้องของแท้งเพราะถ้าออก damage อะผมไม่ไหวจริงนะส่วนคนที่ damage จุดที่สุดก็คือเทลนั่นเองนะฮะส่วนคนที่ โดนรับเสียหายที่สุดก็คือหยานั่นเองนะครับ แล้วก็คนที่ teamfight เข้าบ่อยก็คือเทลอีกแล้วนะฮะก็คือเทลอะ คือเป็นคนเข้าเก่งนะแต่ เอลซูอะ ไอหาดูชื่อก็รู้เลยว่ากูไม่สนใครทั้งนั้น นะครับผมโอเคผมนะก็ เฮ้ย จบกันไปแล้วกับ การเล่นป่าไม่เป็นและ carry 2ตัวแต่กำลังชนะได้ครับผมโอเคผมถ้าชอบไปลืมกดไลค์นะครับผมนะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยครับผมนะครับถ้าเป็น ผู้เขาเรียกว่า มาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนที่ป่าไม่เป็น ทุกคนนะครับผมโอเคผมก็ part นี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เฮ้ย